เข้าไปนะครับ แล้วเราพิมพ์ F F R O N T front กดเราจะทำการเขียนรูปด้านข้างหรือรูป side นะครับของรูปตัว isometric ตรงนี้นะครับ space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายจุดใดๆ พิมพ์ at sign นะครับ 40 14 space bar ครั้งหนึ่งครับ ใช้คำสั่ง rotate พิมพ์ ro space bar คลิกรูปนี้นะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งคลิกซ้ายจุดใดๆ แล้วก็ทำการหมุน ซ้ายครั้งหนึ่งเราก็จะได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เราทำการ move ไปเลยครับ เราก็จะมาใกล้ๆรูปนี้นิดนึง คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วเรา copy รูปตัวนี้ไปเลยนะครับ คลิกที่ตัวหนังสือแล้วใช้คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar คลิกณจุดใกล้ๆนะครับ แล้วกด F8 ช่วย ตรงนี้จะเป็นรูปด้านหน้านะครับ front เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราพิมพ์ F F R O N T front กดโอเคครับทำการปรับรูปให้เหมาะสมนะครับ คลิกไฮไลท์ที่ตัวหนังสือแล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar คลิกณจุดใกล้ๆครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งเราก็ทำการเขียนรูปตัวด้านหน้านะครับ เราจะมาเขียนรูปตัวด้านข้าง ซึ่งอยู่บริเวณนี้กันต่อครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ เราจะทำการเขียนรูปด้านข้างหรือรูป side นะครับของรูปตัว isometric ตรงนี้นะครับ โดยที่จะมองจากด้านข้างก็คือด้านขวามือ ถ้ามองจากตรงด้านหน้าของเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ เราก็ไปดูตัวอย่างรูปของ isometric ตรงนี้นะครับ ก็จะมีความกว้างที่ 14 ความยาวที่ 40 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนรูปนะครับมาตรงนี้นะครับ พิมพ์คำสั่ง RECTANG rec space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายจุดใดๆ พิมพ์ at sign นะครับ 40 14 space bar ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้สี่เหลี่ยมตัวด้านหน้านี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับ มีขนาดความกว้างที่ 20 มีความยาวที่ 18 เราก็จะมาเขียนสี่เหลี่ยมกันนะครับ พิมพ์ RECTANG นะครับ rec space bar คลิกซ้ายจุดใดๆ พิมพ์ at sign นะครับ 20 18 space bar ครั้งหนึ่งนะครับ 18 นี่จะเป็นด้านของความยาวนะครับ เรามาเช็คดูนะครับ โดยใช้คำสั่ง distance พิมพ์ di space bar ผมไม่แน่ใจนะครับ คลิกซ้ายณมุมด้านซ้าย และคลิกซ้ายณมุมด้านขวา ที่บรรทัด command จะรายงานระยะที่ distance ที่ 20 space bar เพื่อเข้าคำสั่งเดิมนะครับ สังเกตที่บรรทัด command นะครับ จะขึ้น this specify first point เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งได้นะครับ คลิกซ้ายจุดตรงนี้และคลิกซ้ายจุดตรงนี้จะมี 18 เพราะฉะนั้นเราหมุนรูปนะครับ ใช้คำสั่ง rotate พิมพ์ ro space bar คลิกรูปนี้นะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งคลิกซ้ายจุดใดๆ แล้วก็ทำการหมุน ซ้ายครั้งหนึ่งเราก็จะได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เราทำการ move ไปเลยครับ คลิกไฮไลท์และใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar ก็คือย้ายนะครับ ให้เกิดจุดของ mid point นะครับ แล้วมาวางตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง พอตอนนี้นะครับรูปตัวนี้สี่เหลี่ยมตัวนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับเข้มสุด เพราะฉะนั้นเราคลิกไฮไลท์ที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ และเลือกตัวของ LAYER ของ title นะครับ สีน้ำเงิน และตัวนี้ก็คือตัวน้ำหนักรองก็คือใช้ tool นะครับ ก็คือสีฟ้า คลิกไฮไลท์ และเลือก LAYER Tool สีฟ้านะครับ แล้วทำการย้ายให้จัดรูปนะครับคำสั่ง move พิมพ์ m space bar คลิก หน้ามุมขวาด้านบน และคลิกซ้ายหน้ามุมขวาด้านล่าง คลิกขวาครั้งหนึ่ง หาจุดอ้างอิงนะครับ มุมด้านล่างนี้นะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วมาวาง เราใช้จุดของตัวของ F11 Auto Tracking นะครับ แล้วมาวาง สักระยะหนึ่ง